พิจารณาความว่างนะครับ การที่เราพิจารณาความว่างอยู่ตลอดเวลาเขาเรียกว่าพิจารณานิพพาน พิจารณาความว่างทำให้เราไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้องทำความรู้ความเห็นหรือความเข้าใจนะครับ พิจารณาความว่างแล้วมันก็เลยไม่ต้องมีสัตว์ ไม่ต้องมีบุคคล ไม่ไม่ต้องมีตัวตน ไม่ต้องมีเรามีเขา ไม่ต้องมีธาตุมีขันธ์มีอายตนะ พิจารณาความว่างอยู่ตลอดเวลา เพราะธรรมชาติของผู้มีสติปัญญา จะชอบการพิจารณา พิจารณาธรรมข้อใดหมวดใดขันธ์ใดอย่างใดอย่างหนึ่งตลอดเวลา ทางโลกก็พิจารณาเรื่องของโลกเรื่องการอยู่การกินการหาการใช้การจ่าย เรื่องภาระหน้าที่ความรับผิดชอบหนี้สินต่างๆ เรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องญาติพี่น้อง เรื่องพ่อแม่เรื่องศิษย์เรื่องอาจารย์ เรื่องคนรักคนชัง เรื่องโลกเรื่องธรรม ครับจะมีการพิจารณาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ พิจารณาถูกบ้างผิดบ้าง พิจารณาได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างดีบ้างชั่วบ้างกุศลอกุศลบ้าง แต่เมื่อเรามาปฏิบัติธรรมนะครับ เราจะพิจารณาเรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พิจารณาเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนา เรื่องสมาธิฌานญาณวิโมกข์วิมุตติสุญญตา และก็นิพพานนะครับ ปรมานุตตรสุญญตา ทางโลกนั้นก็พิจารณาเรื่องลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารนะครับ โลกธรรมลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศสุขทุกข์สรรเสริญนินทา โลกวัชชะ แต่เมื่อใดเราพ้นการพิจารณาเช่นนั้นมาแล้ว เหมือนปหนึ่งอนุบาลปฐมมัธยม ก็พิจารณาไปตามความรู้ความเข้าใจ แต่เมื่อจบแล้วนะครับ ก็พิจารณาความว่างนะครับ พิจารณาความว่างนะครับ คนที่อยู่ทางโลกก็พิจารณาความรู้ แล้วก็มาพิจารณาเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว เรื่องสังคม เรื่องชีวิต แต่คนปฏิบัติธรรมนั้น การผ่านการพิจารณาทางโลกมาแล้ว มันก็ที่สุดของการพิจารณาก็คือเกิดและดับ มีและหายไป เจริญและเสื่อม ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวของเรา ก็ปล่อยวาง เห็นโลกเป็นของว่าง ทางธรรมก็เหมือนกันนะครับ พิจารณาเรื่องธาตุขันธ์อายตนะ พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ความเกิดดับนะครับ เบื่อหน่ายคลายกำหนัด ก็หลุดพ้นจากกายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธาตุขันธ์อายตนะ ก็เป็นวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นอาสวัคยาน เป็นความไม่กำเริบแห่งใจนะครับ ทีนี้เมื่อเราสำเร็จมรรคผลนิพพานแล้วเราก็มีการพิจารณาในชีวิตที่ดำรงเหลืออยู่นะครับ ในปัจจุบันก็พิจารณาความว่าง ถามว่าพิจารณาความว่างต้องใช้อะไรบ้าง ก็ไม่ต้องใช้ศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาเหมือนเช่นที่เคยภาวนาเพื่อให้อินทรีย์แก่กล้าเพื่อสำเร็จมรรคผลนิพพาน หรือว่าทางโลกก็เพื่อว่าขยันอดทนมีความรู้มีประสบการณ์มีเทคนิคทักษะ มีความคุ้นเคยมีทุนมีการลงทุนการได้ผลกำไร ก็พิจารณาตลอด แต่ว่าทางโลกนั้นก็เอาอะไรไปไม่ได้นะครับก็ต้องปล่อยวาง ทางธรรมนะครับก็พ้นจากความทุกข์พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย นะครับพิจารณาความว่าง เพราะว่าที่สุดแห่งทุกข์ก็คือพิจารณาความว่างและพิจารณาสุญญตา เมื่อพิจารณาความว่างแล้วก็ไม่ต้อง มีตัวตนให้เหนื่อยให้หนัก ให้ทุกข์ทรมาน เพราะทุกวันนี้คนเรานั้นพิจารณาแต่เรื่องของตัวเองเรื่องของคนอื่นเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องบุญเรื่องกุศลอกุศล เรื่องเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควร นะครับแต่เรื่องธรรมนั้นคนทั่วไปนั้น จะพิจารณาไม่ได้ นะครับเป็นโลกียธรรม ก็เบียดเบียนตัวเองและเบียดเบียนผู้อื่นทั้งทางตรงและทางอ้อมเจตนาและไม่เจตนา แต่ถ้าเป็นโลกุตตรธรรมนะพิจารณาความว่างไม่มีสัตว์บุคคล ตัวตนเราเขาหรือว่าใครๆ ก็เลยไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น นะครับมันก็เลย ว่างอย่างแท้จริง นะครับ พิจารณาความว่างนะครับ ไม่มีใครเกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครทุกข์ไม่มีใครหวังสมหวังหรือผิดหวัง ไม่มีใครความสุขหรือทุกข์ไม่มีใครจำหรือลืมไม่มีคิดหรือไม่คิดไม่มีใครรู้หรือไม่รู้ มันว่างนะครับ ก็เรียกว่างหมด นะครับเป็นสุญญตา นะครับสุญญตา ฉะนั้นก็เลย พิจารณาความว่าง การพิจารณาความว่างก็ไม่ต้องบวกลบคูณหาร ไม่ต้องมีอักขระพยัญชนะ นะครับไม่ต้องมีสัญลักษณ์ใดๆ ไม่ต้องมีรูปมีนาม ไม่ต้องมีธาตุมีขันธ์ ไม่ต้องมีกายไม่ต้องมีเวทนาไม่ต้องมีจิตไม่ต้องธรรมแต่พิจารณาความว่าง การพิจารณาความว่างเป็นเครื่องอยู่ นะครับทำให้เรานั้น ไม่ดำริ ไปในมิจฉา มรรค หรือว่าสัมมามรรค นะครับเพราะว่าถ้าเราคิดเนี่ยมันมีเจตนามีประสาทมีมนสิการมีสัญญา มันก็จะเป็นกรรม เป็นกิเลสความเพลินพอใจอยากใคร่เป็นวิบากความสุขทุกข์ดีใจเสียใจปลื้มใจภูมิใจ ซึ่งก็เป็นเรื่องของสังขาร ความเป็นทุกข์ความไม่เที่ยงความเป็นอนัตตาทั้งหมด แต่การพิจารณาความว่างนั้น ทำให้เราไม่ต้องอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตาไม่ต้อง หลงสังขารไม่ต้องปรุงแต่งสังขาร ไม่ต้องแบกรับภาระทางสังขารคือไม่ต้องคิดพูดทำอะไรแค่เราพิจารณาความว่างโดย ภายในโดยความเคยชิน นะครับไม่ใช่ความเชื่อ นะครับไม่ใช่ความอยากความต้องการ ไม่ใช่สติไม่ใช่ปัญญาไม่ใช่ศรัทธาความเพียร นะครับแต่เป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้วก็เรียกว่าพิจารณา ธรรม พิจารณาตัวเอง แต่ตัวเองที่ไม่มีตัวตนของ พุทธะพระอริยเจ้าพระอรหันต์เนี่ยคือความว่าง ก็พิจารณาความว่างก็เหมือนคนปกติเนี่ย ก็พิจารณาตัวเองจะหลับจะตื่นจะนั่งจะยืนจะเดินจะนอนให้เหมาะสมทุกที่กาลเวลาสถานที่หรือบุคคลจะกินจะดื่มจะทาย นะครับ จะนุ่งห่มอาศัยที่อยู่รักษาโรคจะไปจะมาก็มีการพิจารณาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกเรื่องอยู่แล้วทั้งเรื่องเรียนเรื่องสอนเรื่องสวดเรื่องสร้างเรื่องเผยแพร่ปฏิบัติเรื่องลาภยศสักการะเสียงวันวันทั้งภายในตัวสังคมครอบครัว นะครับสากลจักรวาลพิจารณาตลอดเวลาเลย แต่การพิจารณาสิ่งเหล่านั้นมันตกอยู่ในไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดดับ นะครับมันก็ทุกข์อยู่อย่างค่ำ แก่การพิจารณาความว่างนั้นไม่มีเรา ไม่มีเขา ไม่มีการไปการมาไม่มีการฟูการแฟบ ไม่มีการเกิดขึ้น นะครับ ไม่มีอนิจจังทุกขัง นะครับ อนัตตา ฉะนั้นก็เลย พิจารณาความว่างได้ทั้งวันทั้งคืน โดยที่ไม่เหนื่อยไม่หนัก ไม่เป็นภาระไม่เป็นการเป็นงานไม่เป็นกิจจลักษณะไม่เป็นเรื่องเป็นราวไม่เป็นปัญหาทุกที่ทุกเวลาได้หมดนะครับฉะนั้น พิจารณาความว่าง ถามว่ามีประโยชน์อย่างไรในการพิจารณาความว่างมีประโยชน์มากนะครับมากถึงที่สุด ก็ปกติคนเราจะพิจารณาแต่ความวุ่นนะครับวุ่นกับชีวิตกับธาตุขันธ์อายตนะกับทุกเรื่องของชีวิตเขาเรียกพิจารณาอยู่กับความวุ่นตลอดเลยทั้งหลับทั้งตื่นทั้งความฝันฝันแล้วยังมาพิจารณาตีเป็นตัวเลขเป็นหวยเป็นเบอร์ นะครับ หรือว่านิมิตเครื่องหมายต่างๆฉะนั้นการตีความหมายไม่ว่าในโลกออนไลน์โลกเสมือนจริงหรือว่าโลกสมมุติโลกสัจจะโลกปัญญาก็ตามเนี่ย ก็ต้องพิจารณาตลอด พิจารณาเพื่อให้มันสำเร็จลุล่วงไป เหมือนเราจะสูดอากาศเนี่ยตรงไหนอากาศเหม็นเน่าสกปรกเราก็ไม่สูดใช่ไหม การดูอะไรที่มันดูแล้วไม่เจริญตาเจริญใจ เราก็ไม่ดู ฟังอะไรที่ไม่ดีเราไม่ฟัง สัมผัสอะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่สัมผัสเหมือนกันนะครับ แต่การพิจารณาความว่างนั้น มันไม่ต้องกังวลไม่ต้องเลือก นะครับเพราะไม่มีอะไรให้เลือก ไม่ต้องเรียกร้องไม่มีอะไรเรียกร้องไม่ต้องแสวงหาไม่มีอะไรแสวงหาไม่ต้องรักษาไม่มีอะไรต้องรักษาไม่มีอะไรได้มานะครับไม่มีอะไรสูญเสียไป ไม่มีอะไรต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับพิจารณาความว่าง ก็เลยไม่เป็นปัญหาไม่เป็นภาระไม่เป็นกังวล ก็เลยสบายดีนะครับ พิจารณาความว่างนะครับพิจารณาความว่าง การที่เราพิจารณาความว่างอยู่สม่ำเสมอ นะครับทำให้เรานั้น ไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยไม่ทุกข์ นะครับไม่กังวลไม่เครียด เพราะชีวิตเราทุกคนแหละ ว่า เราจะพิจารณาความวุ่นหรือความว่าง นะครับปุถุชนนั้นพิจารณาความวุ่นเพราะเราเคยเป็นปุถุชนมาก่อนเราก็รู้ว่าการพิจารณาความวุ่นนั้นมัน เหนื่อยมันทุกข์มันท้อมันแท้มันสิ้นหวังหมดหมดกำลังใจ มันไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับ ได้แต่เหนื่อยได้แต่ทุกข์ได้แต่เครียดได้แต่ปัญหาได้แต่เบียดเบียนทะเลาะเบาะแว้ง ทั้งคนกับคนคนกับสัตว์คนกับวัตถุคนกับสมมติกับกติกามารยาทในสังคมศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมมโนธรรมเยอะมาก นะครับฉะนั้นเราก็เลย พิจารณาความว่าง แล้วก็สบาย ไม่มีปัญหาไม่เสื่อมเสียศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมมโนธรรมไม่ต้องอาบัติโลกธรรมก็ไม่ต้องหวั่นไหวไม่ต้องฟุ้งซ่านไม่ต้องวุ่นวายนะครับชีวิตก็เลยว่างตลอด พิจารณาความว่างนะครับ ว่างตลอดเป็นปรมานุตตรสุญญตา เป็นเครื่องอยู่ นะครับพิจารณาความว่างเป็นเครื่องอยู่เมื่อก่อนเรา เป็นปุถุชนเราพิจารณาความวุ่นแต่เมื่อเราเบื่อความเป็นปุถุชนเราก็พิจารณาความว่าง พิจารณาธรรมทั้งหลายสังขารทั้งหลายเพื่อจะเข้าถึงความว่างทีเมื่อเข้าถึงแล้วก็พิจารณาความว่าง ก็แค่นั้น ไม่ว่าเราอยู่ในสภาพไหนเราจะพิจารณาสิ่งนั้นเป็นเรื่องปกติเลยเหมือนเราไปทะเลเราก็พิจารณาทะเลภูเขาก็พิจารณาภูเขาไปป่าก็พิจารณาป่าไปเมืองพิจารณาเมืองเราเข้าบ้านก็พิจารณาในบ้านเราอยู่ในรถก็พิจารณาในรถบนท้องถนนอยู่ทุ่งนาก็พิจารณาเป็นธรรมชาติของเราจะมีรัศมีของมันอยู่ การที่เราอยู่ท่ามกลางความว่างเป็นความว่างซะเองเนี่ย ก็ต้องพิจารณาความว่างจึงจะสมเหตุสมผลจึงจะเป็นสมดุลเป็นสันติเป็นธรรมชาติที่ปกตินะครับ พิจารณาความว่างนะครับทุกท่านทุกคนพิจารณาความว่างนะเพื่อความไม่มีทุกข์สิ้นทุกข์จบจิตจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้ง นะครับ พิจารณาความว่างจะอยู่ด้วยปรมานุตตรสุญญตาด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ พิจารณาความว่างพิจารณาความว่าง พิจารณาความว่างนะครับทุกท่านทุกคน